สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับซีนก Channel นะคะ
เจอเกี่ยวแต่หญ้างัวเท่านั้นแหล้ว
มื้อนี้ก็มาหาพ่อจันเนาะค่ะ เพิ่นเคยให้เลขถูกเนาะอ่าพักก่อนๆนั้นสี่ห้างวดแรกๆเนาะค่ะ เข้าทุกงวดเนาะ อันนี้ก็บ่เข้ามาประมาณสองงวดเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็มีผิดมีถูกบ้างเนาะค่ะเราก็หาแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ถูกเลข
ก็งวดนี้ก็
งวดนี้ว่าซั่น
มาตามต่อเนาะค่ะนำพ่อจันเนาะเพิ่นชื่อชื่อพ่อจันเนาะค่ะ
มีคนมาขอเงิน มันทางเพิ่นนะ
อ๋อครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามกันเลยเนาะค่ะ
เจ้ามาขอเงินเติมน้ำมัน
เดี๋ยวพ่อเพิ่นบ่ทันมาเนาะค่ะเพิ่นไปในบ้านจักหน่อยเพิ่นก็มาเนาะค่ะ
เอาหามันเศร้าช่วยแท้ว่าซั่น เลาว่า
เดี๋ยวเราไปท่าฟังพร้อมกันเลยเนาะค่ะว่าสิได้ตัวใดเนาะค่ะสำหรับงวด สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เนาะค่ะ
เขาที่ผมงวดที่แล้วบอกเขานะครับเนาะ
คำนวณได้แม่นบ่พ่อ
บ่
ผมมาถามแฟนคลับครับผม
อันนี้อิหยังนี่
อ่าอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
อ๋อที่พ่อได้แม่นบ่
นี่ครับผมบ้านนะครับเนาะบ้านลุงจันทร์นะครับผมเพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดถูกมาหลายงวดครับผมแต่ว่างวดที่แล้วบ่เข้าเนาะบ่เป็นหยังครับผมก็เลขมีเข้ามีบ่เข้าครับผมเป็นแนวทางครับผมนี่ครับพอผมก็เขียนให้นะครับเนาะนี่ครับ
อืม ทำเก่า
อืม
ตรงเก่า
แปดคู่
แปดคู่นะครับเนาะ
สองสี่หกแปด
ลักเจ็ดกับลักแปดผมพอ
หลักหน่วยก็สิมีสองสามห้าแปด
แต่ว่ามัก แต่ว่ามักแห้งเด้นี่
อืม
นี่
แปดสาม
มักแห้งบ่สิเที่ยคือ
ยังบ่ถือ
โอ้โหเป็นยังนะพ่อครับเพื่อว่าเหตุแฟนครับเป็นเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
อืม
ในการเสี่ยงโชคครับผม
แล้ว
พ่อเฮ็ดเอาบ่พ่อ
บ่
เอามันจะใส่เหล็กทุ่งนี่พ่อ
สว่างซื้อซื้อมามาเบิ่งมันนั่งเข้าอยู่
อ๋อที่ว่าใบเขาเจ้าที่ว่าตัวลอตเตอรี่บ่พ่อซุ้มตัวลอตเตอรี่
เออ
อืม
เลขตัวลอตเตอรี่เลขอิหยัง
อ๋อ ครับผม
อิหยังก็ตู้
อืม
อนันตโชคบ่
อันอัน อันนั้นตะโศก
อืมเขาดูบ่ครับนั่นน่ะโชค
เขาก็ฮักนี่มันบ่มันบ่เข้ากระโดดหล่นมันบ่เข้า
ครับผม
ตอนปีกายนี่นะเพราะแต่เพิ่นออกพรรษาแล้วเข้าซ้อนกันหางวดเนาะ
อืม
อืมออกพรรษาเขาซ้อนกันหางวด
ค่ะ
ถือหาหมื่นอยู่เด้อล่ะหางวดถืองวดละหมื่น
งวดละหมื่นหางวดนะพ่ออืม
หลักเจ็ด
ปีนี้มาบ่บ่ถือว่านี่แหม
หลักสิบจะเป็นเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
ถือมันก็ถือเลขกันเนี่ยเจ้าก็ได้เท่าละ
เจ็ดกับแปดหลักหน่วยจะมีสอง
ครับ
สองพัน
สามห้า
ผมครับ
สามพัน
แปดเนาะค่ะ
แล้วพ่อ
เนาะ
งวดที่แล้วบ่เข้าเนาะงวดก่อนนี่เข้าจังงวดมาแล้วพ่อเข้ามาจังงวดแล้ว
สองสามห้าแปดเป็นหลักหน่วยเนาะค่ะ หลักสิบก็สิมีเจ็ดกับแปด
มันเข้าหลายงวดอยู่ดิ
หลายงวดแล้วเนาะพ่อ
เนาะ
สิบเอ็ดมันก็เข้าอันอันห้าสามมันก็เข้าอิหยังหกแปดมันก็เข้า
เดี๋ยว ครับ
อืม
ครับผม
เก้าสามมันก็เข้ามันเข้าอยู่เด้แต่แต่ว่าซื้อมาฮอดเก้าเก้าสองแล้วโอ้เก้าสามก็มาบ่มักแท้แต่แล้วเลี้ยง
ครับผม ครับผมเก้าสามตีแล้วงวดซุ่มหาเจ็ดเด้อพ่อหาเจ็ดเก้าหาเจ็ดหาเก้าเนี่ยหาหนึ่ง
ห้าหนึ่งมันมาสิบห้า
อ๋อหาหนึ่งมาสิบห้าเพราะว่าผมเห็นลูกชายพ่อว่าไปเขียนอยู่เขียนอยู่อันน่ะแผงคนในหนังเทิงน่ะเป็นเลขเป็นเลขพ่อเขียนไว้เขียนเขียนเขียนไว้นะ
อืมเพิ่นเขียนคักโพดดอก
ครับเพิ่นเขียนไว้ให้เทิงๆนะคนให้คนซื้อนะนะครับนี่พ่อมันก็ให้แล้วครับผม
อืม
มันเป็นน้ำอันเนี้ยเพิ่นนี่บูเรียกว่าเขาอยู่หั่นเป็นน้ำบัก
แปดครับผมนี่ครับ
นี่เกียมนี่ก็บ่จักบู
อัน
แปดคู่
เป็นนำไอ้อ้วนน่ะ
อ๋อลูก
ครับผมเนี่ย
ไปหาโฆษณาติ
ครับผมแปดคู่นะครับเนาะ
ลูกชายพ่อบ่
ลูกล้านล้าน
หลาน
โอ้
ล้าน นี่ครับผมเจ็ดสองเจ็ดสาม
ไปขายลอตเตอรี่
อืมขายลอตเตอรี่
ห้าเจ็ดครับผมเจ็ดแปด แปดสองแปดสามแปดห้า
นี่มันเอาไปขายมันก็ถือกเข้าเจ้าถือกน้ำยังว่าเข้าเจ้าอันนั่นล่ะ
แปดแปด นี่ครับผม
จ้ะ
แล้วก็พอ
เห็นเราไป
เจ้าโทร
พอ
เลาะ
ไป
เด่นเนาะครับ
อยู่
โทรมา
เนาะเด่น
ไปจั่งซี้ก็พ่อเลขพ่อตัวใด
เด่นเจ็ดสามครับผม กับแปดสามครับผมนี่
มัก
ซั่นนะ
อืม
พอมาเจ็ดสามกับแปดสามแล้วก็มูครับนี่นี่
อืม
พอคือว่ามันเป็นคือว่า
ค่ะ
ลักลักนี่มันบ่ลักมาเจ็ดกับลักมาแปดมันบ่
เมื่อมันมามันมาเจ็ดกับแปด
ลักมัน เจ็ดกับแปดดิอืม
อืม หลักหน่วยก็สิเป็นสองสามห้าแปด
อืมสองสามห้าแปดลักสิบก็เป็น
เจ็ดกับแปด
ส่วนมากกลับบ่พอเลยพอกลับบ่
มัน มันก็มีคนแนววะ
ครับผมครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นหั้นบ่กลับ
ปกติมันนั่นคือแปดตัวนี้มันจะเคยคันมันปกติมันสิมาบดปั๊บโลดเจ็ดตัวนี้สิมาล่างปั๊บโลด
หมด อืม
อืม
มาล่างแล้วก็อยู่ทั้งก้นพร้อมนั่นนี่นะบาดนี้บ่อยู่จักเที่ย
ครับผม นี่นะครับเนาะพอมาถ่ายทำให้ทุกคนเบิ่งครับผมเป็นแนวทางครับผมครับมากับซีนกชาแนลครับผม
ค่ะ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะ
นี่ครับซีนกชาแนล
ส่วนมักหลายก็สิเป็นเจ็ดสามกับแปดสาม
สามกับแปดสามเนาะพ่อ
อืม
เนาะค่ะ
มักแห้งอยู่เด้สอง
อืม
มักแรงเนาะ
ตัว
เพราะเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางแปดคู่ทุกงวดบ่พ่อ
แปดคู่ทุกทุกงวด
แปดคู่คู่งวด
เมื่อกี้ก็มาได้แปดคู่เนาะพอเนาะผมมาเมื่อกี้ครับผมแปดคู่
แปดคู่
เลขแปดคู่
โอ้เลขคักคักหาศูนย์ตัวนี้ว่าสิออกเป็นเลขบนคักคัก
ครับผม
บางหัน
อ
เมื่อกี้นี่
พ่อก็ยังบือกอยู่เด้หาศูนย์ตัวนี้
ม
ครับผม
คันมามาบนเด้อก็ยังว่าจัก
ครับผมแมน
อืม
มันมา
ลุยปึ๊บ
มัน
สี่
เนาะ
มาสี่
ศูนย์
มาสี่
ศูนย์
มาสี่ศูนย์ลุยปึ๊บเลย
ศูนย์
โอ้ย
ฮ่าฮ่า
ครับผม นี่ครับ
น่ะ
ทุกอย่างถ่ายทำนะครับเนาะเป็นแนวทางครับผมในการเสี่ยงโชคครับผม
เป็นแนวทางทั้งนั้น
ตัวพร้อมกับให้หลักมากนะครับเนาะหลักสิบกับหลักคือว่าเจ็ดครับผมเป็นหลักมากนี่ กับกับแปด
ตัวตัวนี้บ่มันถือเทื่อหนึ่งแล้วบ่น้อยเลขนี่ตัวนี้
แปดแปดบ่พ่อ
ครับผมมันออก
ว่ามันถือเทื่อหนึ่งแล้วดินี่
ไหน
ออกแล้วเทื่อหนึ่ง
แปดแปดแปด
แปดแปดออกโลกรถอีเฒ่าบักหลานดิ
อืม
ว่ามันถือเทื่อหนึ่งแล้วดิ
อืม
แม่นแม่นครับผมเพราะว่ามันออกตอนนั้นมันออกแปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งบ่พอกับแปดแปดข้างล่างแปดแปดครับ
แปดแปดนี่ เออ
อืมแม่นแม่น
มันฝันว่าอั่นไฟไหม้รถอีเฒ่ามันนั่น มันก็เลยอั่น เอาไปซื้อ ซื้อซื้อบ่ได้
แม่นบ่แม่
แม่นบ่
บัดมาออกก็เลยออกแปดแปด
อ๋องวดที่ออกแปดแปดบ่แม่
อืม
อ๋อครับผมครับ
บัดนี้จังว่ารถมันเขาเจ้ามาให้ห้าร้อยแม่ว่าสิขายว้ายจะไปขายเด้อซั่นมันซ่อมหมดเป็นหมื่นแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นเพิ่นค่ะ
เออครับผมครับ
มันว่าพาหาเงินหาคำมาแต่น้อยๆพู้นว่าซั่นว่า
นี่ครับ ครับ
อืมค่ะ
แต่กี้ก็บ่มีอิหยังจักอันจักแนวล่ะ
พ่อเพิ่นก็ให้แล้วครับผมเนาะ พ่อเพิ่นก็บ่ฮู้ตัวเลขครับผมนี่ก็ให้เป็นแนวทาง ผิดถูกบ่ว่ากันครับผมนี่นี่ครับ
อืม
สำหรับคนมักเล่นเลขนะครับเนาะนี่ครับ
อืม
เป็นแนวทาง
คันบ่คันบ่ตีวันบ่ถูกมาอันบ่ได้มาเอายากนี่อัน
ครับผม
บอกบ่เกียมเอาไปส่งก็ได้นี่
อ๋อครับผม
อื
อืม
ม
ชื่อเจมส์บ่หรืออ้วนน่ะอ๋อครับผมบ่
เกียม
เจมส์
บ่จักชื่อเพิ่น
คู่อยู่นี่ก็เอาเด้ล่ะนี่ให้เด็กน้อยเขียนให้เด็กน้อยเอาไปส่งเมื่อใกล้มื้อ
ส่งซุงวด
อ๋อ
สิออกเบิ่งหันจมให้
นั่นล่ะ
เลขเอาไปให้แล้วมันบ่ให้เดี๋ยวมันเอาให้รอเงิน
ครับผมนี่ครับ
สี่ศูนย์นั่นน่ะ
ค่ะ
ครับผม
เขียนให้มันให้ห้าศูนย์
ฮ่าฮ่า
นี่ครับเนาะแคปหน้าจอแล้วครับผมนี่ นี่ครับ
เนาะหลักเจ็ดกับหลักแปด มาเจ็ดกับแปด
ยังไงอยู่
อืมเจ็ดกับแปด
ที่เพิ่นจับคู่ให้ก็สองสามห้าแปด
ผู้ตอบ
ที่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 มักเนี่ยผมมักผมมักอยู่
แล้วนั่น เทียม
เจ็ดสามกันงาม เจ็ดสาม
เจ็ดห้านี่เด้เข้ากับเลขปู่อยู่ปู่วัดป่า
เห็นบ่ เลขปูอยู่วัดบ่
อืม
เจ็ดห้าเด้
เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปด
นี่แหละมันมันไปถือกับเลขปู่เลขอาจารย์น่ะเขาเลยกัน
แปดสอง
มัน
ครับผม
แปดสามแปดห้าแปด
ก็เลยซื้อบ่ได้
ครับผม
แปด เนาะงวดนี้ เราก็ตัดตัดตัดตัวอันใดบ่มักเนาะจั่งซี้จั่งซี้
ว่าแต่เด็กน้อยอยู่บ้านนี่ก็มาถามตะพรน่ะ
มันนั่นอันคัน
เลขอี
อืม
กัน
พ่อมาตัวใดโอ้ยถือเลขกันเหมือนเลขอีพ่อเพิ่นว่า
<laughs>
เนาะ
คันมันสิพะโล้มันพอเขียนหนังสือก็ซองเบิ่งเด้บักเก็บนั่น
ครับผม ครับผมครับ
ซองเบิ่งคักว่าข้อยมักตัวนี้ดอกมันก็ซื้อเอาตัวเดียวนั่นล่ะมันถือสองเที่ยวเด้
อืม อืม
ครับผม
บ่
อันอันอันเรื่องบักซื้อบ่กลับซื้อตัวเดียว
อ๋อครับผมบ่กลับนะครับเนาะ
<laughs> ค่ะ เนาะท่านผู้ชมก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
จังว่าเพิ่นซากถือเลขเพิ่นเอาให้น้องเอาให้นุ่งเบิ
ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ
ดทุกคนผู้ละร้อยละร้อย
ผมว่าจะให้มันบอกผู้นั้นผู้นี้ย่านเขาเจ้าว่าให้คันบ่ถูก
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ
ครับผมบ่ว่าดอกเพิ่นว่าบ่ว่า
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะ
ทุกคนเป็นเนี่ยเป็นมันเพิ่นบ่ให้เปิดให้ทุกคนว่าเพิ่นก็ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะบ่เป็นหยังดอก
ถ้าแม่ว่านั่นล่ะอ้วนเอ้ยมึงอย่าไปหาโฆษณาหลาย
เพราะว่า เออเห็นอยู่มื้อเช้านี่ครับผม
มึงอย่าไปหาขายเลขขายเบอร์ซั่นดอก
มันแต่ว่าแต่แต่ข้าวแต่ข้าวมันขายลอตเตอรี่ใหม่ๆน่ะมันเขียนไปคือมันเข้าคุงวดพร้อมเลขหั่น
แม่น
เขาซุงวดล่ะ
แม่น
อืมแม่น
จังว่าเขาเจ้า
พอจัง
แม่
เสียมันน่ะ
ว่ามันได้ว่าน่ะ
แม่นครับผมเข้า
บัดนี้
จ้ะ
ทุกงวด
มันละเป็นแต่บัดมันบอกหมู่บ่เข้าจักเที่ย
บ่เป็นหยังดอกพ่อ
ครับผมครับ
บ่เข้าก็หักบ่ว่าให้หลานดอกมันบ่เข้าก็ได้มัน
แม่นครับผมแม่น
มันตกอันวางช่วงเฮาบ่ช่วยช่วยนำเนี่ย
แม่นครับแม่นครับผมแม่นครับ
เนาะ เอาค่ะท่านผู้ชม
มันเลยบ่เข้า
ไปขายเลขจั่งซี้พ่อเลขตัวใด พ่อก็ว่าตัวนั้นตัวนี้เขาเจ้าก็เอานำมันเขาเจ้าก็ถูกแหม
อืมแม่นอยู่คุณพ่อเพิ่นเว้าอยู่ผมฟังอยู่ครับ
อืมแม่นแม่นแม่ เพิ่นเพิ่นว่าอยู่
เพิ่นเว้าไปขายนำวัดเองเพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็ซื้อนำอยู่ครับผม
เห็นอยู่เพิ่นก็ไป
บาดนี้ล่ะมาบ่ถูกให้แก้
เลาะพู้นเนาะฮอดพู้น
ไปไปวัดบ้านใดของว่าอันเขาเจ้าไปเอาเลขหลายๆว่าซั่น
บาดนี้
อยู่
สิมาถามหยังปู่ให้ถามบักอ้วนๆนั่นเด้อ เจ้าก็สิ
<laughs> เออ
นั่น
ครับผม
อาจารย์ว่าถามบักอ้วนๆนั่นเด้อ
เออ
ค่ะ
แล้วเราปานนี้แล้วจะไปเด้อ
ครับผมพ่อขอบคุณมากครับผมพ่อนี่ครับผมเนาะเบิ่งทีห
ค่ะค่ะ
อย่ามันไปนะอย่ามันไปหางัว
นึงครับผม อืมครับผม
มันไปหางัวมันบ่ได้เข้ามา
ครับผมครับขอบคุณ
เออจ้ะจ้ะ
มันเข้าไปนี้ว่ามันค่ำแล้ว
มากครับผม ครับผมนี่ครับผม
จักหน่อยสิได้ไปรับหลาน
ค่ะ
นี่ครับ เจ็ดสอง
แม่ก็ไปไสบ่เป็นบ่เห็นหุ่ง
เจ็ดสาม
จ้ะ
แต่ลูกอยู่ใกล้ๆนี่แม่ก็เห็นพอค่อมม่อมนี่เห็นหน้าเห็นตา
ขึ้นให้ นี่
นี่เนาะ
เห็นนี่เด่นเด่น
ก็ได้
เด่น เอาเบิ่ง
อืม
มี
เด่นเจ็ดสามกับแปดสามครับผม
มีผู้เฮ็ดน้ำมันเหมือนอีกบ่บ่มี
<laughs> ครับผมนี่ครับ เพราะว่าพ่อผมพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะก็เคยถึงรางวัลแหละครับผมแต่ว่าหลังมาก็บ่ถึกแน่บ่ถึกแน่เนาะครับเนาะก็เป็นให้เป็นแนวทางครับผมนี่
ถูกแหน่บ่ถูกแหน่ ก็บ่เป็นหยังก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
บ่เป็นหยังครับผม
เป็นไปบ่ได้ก็สิเข้าทุกงวด
แม่นครับผมก็มีเข้าแน่ผิดแน่ธรรมดาล่ะครับผม
เออ เนาะค่ะ
ขนาด
เนาะท่าน
พระเก่งๆนะครับเนาะยังบ่เข้าทุกงวดครับผม
แม่นอยู่
นี่ครับ ตามนี้ครับผมนี่
นี่ก็ซื้อมาเบิ่งธรรมดา
ไอ้พหัส
แม่นแม่แม่นแม่น
บ่ได้นั่น
บอกอันบอกมันรอกัน
ค่ะ
รอบรุ่นก็ได้คันอยากได้ก็บอกมันเตรียมไว้ซั่นเรียกน้ำพอเฮาไม่เบิ่งให้เด้อว่าซั่น
อ๋อ ครับผมเห็นเรื่อยอยู่ครับผมเห็นเป็นเรื่อยอยู่
ค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเลข
ผมเห็นเรื่อยอยู่ครับผม
พ่อจันเนาะค่ะ
อืม
เลขพ่อจันเนาะ
พอจันครับผม
ให้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมเนาะ
เหล็กที่จะคู่หน่อย แปดคู่
ฮะ แปดคู่ค่ะ
แปดคู่เองเนาะครับเนาะเหล็กว่าหลายคู่ครับผม
หลักสิบเพิ่นก็ให้เจ็ดกับแปดเนาะหลักหน่วยเพิ่นก็ให้เด้สองสามห้าแปดนี่เนาะเพิ่นก็จับคู่ให้แบบนี้เนาะค่ะ
อืม อืมครับผม
ค่ะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ